สวัสดีครับ เพื่อนๆก็ วันนี้ก็ <coughs> มาแกะกล่อง box set กันอีกกล่องนึงแล้วกัน ซึ่งกล่องนี้เนี่ย จากผมเป็น pre กล่องนี้จาก Shopee เนาะก็จะได้หลังจากเพื่อนๆพอสมควรเลย นะผมสั่งจาก Shopee ว่ามันถูกอะเยอะเอาตรงเลยที่25ใช้โค้ดไอ้25% 25%ลดสูงสุด 1,000 บาทอะไรประมาณนั้นอ่ะ ผมใช้โปรโมชั่นนั่นแหละเนาะคือหลายๆคนก็ มันก็ดีคนละแบบเพื่อนๆเนาะไปถ้าเพื่อนๆไปงานหนังสือเองแล้วซื้อเนี่ยมันก็จะ อะไรได้เลือกกล่องเองนู่นนี่นั่นเองความเสี่ยงน้อยเนาะแต่ถ้าเกิด นั่นแหละอย่างที่บอกอ่ะมันลด 25% อ่ะถ้าเพื่อนๆสั่งทาง Shopee อ่ะ นะครับ เสี่ยงกว่าเดิมไหมก็ ส่วนตัวผมอ่ะเท่าที่ผ่านมาผมไม่เคยเจออะไรมีปัญหาเพราะอะไรเพราะเวลาร้านเขาส่งเนี่ย เขาก็เอากล่องที่ รักพิมพ์ส่งอ่ะอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วเขาก็ใส่ อ๋อแต่อันนี้ไม่น่าใช่นะแล้วเขาก็ใส่กล่องมาในนี้มาอีกทีนึงเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย ใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ย เป็นกล่องเรื่องอะไรเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่อง เกิดใหม่เป็นลูกโอชิ ซึ่งผมก็เอาจริง เรื่องนี้ผมไม่ได้ตามนะผมมีดูเมะไปซีซั่นหนึ่งมั้งรู้สึกอะ แล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันมันก็ไม่ถูกจริตผมก็เลยไม่ได้ตามต่อแล้วสมัยก่อนผมก็มีเก็บบ้างนะหนังสือแต่ ตอนนี้ก็ ไม่ได้ตามแล้วไม่รู้ครบหรือเปล่าคือผมมีหนังสือปะปายมากคือเล่มไหนแบบ เล่มไหนแถมของผมถึงจะซื้อมีของพิเศษปกพิเศษอะไรเงี้ยก็ถึงจะซื้อเรื่องนี้ นะฮะแต่กล่องมาก็ต้องซื้ออ่ะ ก็เลยเนี่ย มาลุยกล่อง นี่ผมเพิ่งได้คนอื่นเขาได้กันหมดแล้วแหละผมว่าเนาะ คนอื่นเขาได้กันหมดแหละผมช้าเพราะผมอย่างที่บอกผม pre Shopee ไปกว่าจะได้ก็ เป็นเดือนเดือนอ่ะหลังจากเพื่อนๆได้กันอ่ะ โอเคดูซิแล้วแต่อย่างที่บอกตัวเนี้ยเราไม่ได้เลือกใช่ไหมครับเราส่งมา จำไม่ได้ผม pre กันละรู้สึกผมจะ pre กับร้านลิโดมั้งอันเนี้ยเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน หนังสือก็ไม่ครบด้วยก็เลยแต่ว่า ซีลมาดีนะเพื่อนซีลมาอย่างนี้ดีคือถ้าผมจะ มาตามมาเก็บทีหลังผมก็เอาหนังสือมาใส่ได้นะ ก็เอาโอ้ตายคลิปนี้สั้นเลยนานๆจะเป็นคลิปสั้น เพราะหนังสือก็จะกระจายมากเพื่อนๆ <coughs> ผมมีแน่นอนมีบางเล่ม <coughs> มีแน่นอนมีบางเล่มซึ่ง อันนี้ต้องถามช่วยถามเพื่อนๆแล้วกันอะผมไม่รู้เลยมันจบหรือยังเพื่อนๆมันจบหรือยัง16นี่คือเล่มจบใช่ไหมครับ ใช่ไหมอันนี้เป็น special เนี่ยโอ้เล่มสุดท้ายสวยนะ เล่มสุดท้ายเขียนว่าเนี่ย special edition นะครับ เกิดใหม่เป็นลูกโอชิ special edition น่าจะจบแล้วแหละเนาะ เออ จบผมแอบเห็นเพื่อนๆนี่ตรงนี้ เอ๊ะเพื่อนๆเห็นป่าวะ นี่ เขียนว่าฉบับจบ โอเค เฮ้ยเรื่องเนี้ย16เล่มกล่องเล็กๆอย่างเงี้ยผมชอบมากเลยนะ อย่างนี้เดี๋ยวผมไปตามเก็บเล่มเอาเดี๋ยวผมต้องดูก่อน ผมมีเล่มอะไรบ้างแล้วค่อยหาที่เหลือ ผมต้องมีบ้างอะ่ะก็ซื้อมาเรื่อยๆ อันไหนมีของแถมเราก็ซื้อมาไง เนาะ เดี๋ยวดูความเสียหายดูความเสียหายเพื่อนๆเห็นไหม มีลายเซ็นนะเพื่อนๆ เอ้ยอ้าวโถเอ้ย นี่ลายเซ็นอาควานี่ผู้ชาย ผู้หญิงชื่ออะไรวะเนี่ย ผม รูบี้ใช่ไหมเออใช่รูบี้กับอาควานะฮะ รูบี้อาควา เป็นร่างเกิดใหม่ใช่ไหมเออดูแต่เรา จุดนี้เราดูกล่องกันนะเพื่อนมีอะไรเสียหายไหมอะไรไหม นะครับ ตึงตึงตึงไม่มีนะผมว่ากล่องวิบวับดีนะเออดีกว่าที่ผมคิดไว้เนี่ยดู มีลายเซ็น เพื่อนๆเขาอะเนาะ เนี่ย อ๋ออันนี้แม่ใช่ไหม เออ เออเออก็สวยดีเพื่อนๆสวยดีเนาะอันนี้ก็ไหนเนี่ยง่ายๆเลยก็สิ่งที่ได้ทำไมผมไม่เห็นได้ ของแถมแบบแอดบาร์ได้เลยอ่ะเขาได้ทั้ง แฟ้มได้ทั้งอะไรอ่ะมา ย่ามอ่ะผมไม่ได้อ่ะ หรือว่าอยู่ในนี้ก็ไม่รู้ เออ แปลกแฮะ เออผมได้แค่นี้อ่ะเพื่อนๆ เพราะอะไรวะ แต่ผมก็มีอยู่แล้วนะแฟ้มโปสการ์ดนู่นนี่นั่นอะไร ก็มีแล้วเก็บไปแล้วแต่เดี๋ยวนะครับถ้า16เล่มจบเดี๋ยวผมไปตามก่อนว่าผมอ่ะมีเล่มอะไรบ้างและขาดเล่มอะไรบ้างค่อยกดสั่งมาใส่ให้ complete เพราะมันน่าเก็บอยู่แหละถ้ากล่องแค่นี้น่ารักผมชอบ15ชอบเรื่องที่จบอย่างเงี้ยเออไม่ใช่เรื่องที่แบบ อยู่บนยาวเฟื้อยแล้วปิดอย่างเงี้ยเออเรื่องนี้มันกระชับดีทำเขียนก็ดีแล้วก็ อะไรอ่ะ เป็นคนเขียนที่ผมชอบด้วยไงผมรักเรื่องไอ้ตัว คางูยะ เออใช่ไหมคางูยะเรื่องใครสารภาพเกาะอะไรเนี่ย <laughs> จำชื่อเรื่องไม่ได้ละเออรักเรื่องนั้นมากแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องอีกเรื่องนึงที่เขาเขียนแล้วเขาก็ฉีกแนวออกมาเป็น dark dark เลยเออเนาะแล้วก็คนนี้ก็เขียนดีนะอีกอันนึงยาวแต่ก็แบบ ก็ยาวแบบพอทนอ่ะอันนี้สั้นมาเลย dark เลย ก็ดีสวยน่ารักดีนะครับอยู่กับค่ายรักพิมพ์นะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะเกิดใหม่เป็นลูกโอชิ box set ที่ผมเพิ่งได้ช้ากว่าเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับโอเคแค่นั้นแหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับ